พากัน
ติดตามกันต่อเลยคือเรื่องของประเพณียี่เป็งที่ใกล้จะมาถึง
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ครับเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่นะครับซึ่งทางด้านของเทศบาลนครเชียงใหม่เองก็ได้มีการดำเนินการปรับปรุงครับในเรื่องของพื้นที่รอบคูเมืองให้ดูมีความเหมาะสมและมีความสวยงามท่ามกลางบรรยากาศแห่งการแสดงความอาลัยเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวในเทศกาลประเพณียี่เป็ง หลังจากเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อโซเชียลครับเกี่ยวกับการตกแต่งดอกไม้ประดับริมทางเท้าที่บริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ล่าสุดทางเทศบาลนครเชียงใหม่ได้แก้ไขและปรับปรุงภูมิทัศน์โดยนำดอกไม้ดังกล่าวกลับมาตั้งไว้ที่เดิมแต่ว่ามีการเปลี่ยนสีเป็นสีขาวทั้งหมดเพื่อเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลประเพณีลอยกระทงหรือว่ายี่เป็งซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-6 พฤศจิกายน 2568 ครับ
ส่วนที่บริเวณสี่แยกจวนผู้ว่าสะพานนวรัตน์ประตูท่าแพสวนดอกไม้ประตูทะช้างเผือกรวมถึงถนนรอบคูเมืองเชียงใหม่เจ้าหน้าที่เทศบาลค่ะได้นำดอกไม้ประดับกลับมาติดตั้งใหม่เป็นสีขาวเน้นการสร้างสรรค์บรรยากาศที่เหมาะสมและสวยงามและติดตั้งป้ายเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะ
ซึ่งทางด้านของนายอัศนีบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ก็กล่าวว่าการปรับปรุงครั้งนี้ได้นำเอาความคิดเห็นของชาวเชียงใหม่มาใช้ในการปรับปรุงพื้นที่ให้เกิดความเหมาะสมสวยงามท่ามกลางบรรยากาศแห่งการแสดงความอาลัยรวมถึงดูเข้ากับบรรยากาศในประเพณียี่เป็งที่จะมีขึ้นในวันที่ 4-6 พฤศจิกายนนี้ครับอย่างไรก็ตามก็